พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนและประเทศไทยประเทศลาวเนาะมื้อนี้พบพ้อกับกี้สาวลาวคือเก่าพี่น้องยามมื้อเช้ามื้อนี้กี้สาวลาวสิแกงหน่อไม้พี่น้อง ใส่เห็ดหูหนูเนาะแล้วก็ ใส่เนื้อนำพี่น้อง เนื้องัว หน่อไม้ ก็มีหมากพริกลอพร้อมเนาะ เทน้ำยีนางลงไปพี่น้อง เนาะหม้อเราก็กำลังผดเนาะ อืม ทุกที่แต่บ่มีหมากบัว เนาะแกงหน่อไม้เราก็ผดเรียบร้อย อืมคือสิแซ่บ อืมแซ่บๆจ้า ใส่ผักขะแยงลงไปพี่น้อง อืม แซ่บๆคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์และสั่นกระดิ่งนำพอให้กี้สาวลาวได้ทำคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสบายดี